สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ สวัสดีเด้อ
ไปเอาเครื่องให้จินดาพี่น้องเอ้ย
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทางเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ทางประเทศไทย เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ 500 บาทเนาะ ไก่ก็เลยให้ดาวเรืองไปจัดให้เนาะ ฮ้านเนาะ เอื้อยเพิ่น แต่เครื่องในฮ้านเฮา เครื่องเด็กน้อยเฮาสิบ่มีเนาะในฮ้าน
แม่น เฮืองก็เลยไปซื้อเอาในฮ้านเอื้อยให้เนาะ
ก็สิมีเกิบเนาะพี่น้อง
เกิบนำพี่น้องเด้
เอื้อยอันทางประเทศไทยนะ เพิ่นบอกให้ซื้อเกิบ เพิ่นซื้อเกิบให้ แต่เพิ่นฝากมาให้นั่นเงิน 500 บาทพี่น้อง
แม่น
เงิน 500 บาทแล้วที่นี่เพิ่นให้ซื้อเกิบแล้ว ที่เหลือให้บ่าวไก่กับดาวเรืองจัดการให้เด้อค่ะ ไก่ก็เลยให้ดาวเรืองไปจัดการให้
แม่น ดาวเรืองก็ไปเอาสูทพี่น้อง สูทอันนี้อันไอเอียนเพิ่นไล่สูทหนึ่ง 200 สูทกันหนาวทั้งโส้งทั้งเสื้อเลย
อ้าว สามชุดนี้มันก็ 600
อันสามชุดนี่ 600
อ้าว
เพิ่นไล่นะ
มันก็เหลือ มันก็เกินแล้วซะ
เกิน อันเกิบนี่ 250 นี่เกิบเด็กน้อยนี่ ตัวนี้เราไล่ 150
อ๋อ
รวมหมดนี่ก็เป็น 1,100 แหละ แล้วเฮืองตื่มใส่ 500 ออกกันผู้ละ 500
อ๋อ
ออกกันช่วยกันนะเอื้อยเนาะ
เออ โดย
บ่เป็นหยังเอื้อย แล้วเฮืองก็เลยตื่มให้ กระเทินเฮาได้เอาไปให้แล้วก็เอาไปให้อันเลยซะหั้นนะ
ดาวเรืองใจดีพี่น้อง
แม่น เอื้อยเอียนเพิ่นไล่ให้สุดซอง อันเป็นงามเลยพี่น้อง นุ่มๆ เลย จินดานุ่งนี่งาม
อุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อุ่น เออ ผ้านวมพี่น้องหนาเลย
เอามาให้จินดาพี่น้อง เพราะว่า
กระแพง
จินดากรเนาะพี่น้อง
เป็นชุดเลย เฮาสิไปเอาแต่เสื้ออะ กระแพงคือกัน 200 มีแต่เสื้อ 300 ก็มีเครื่องเล็กน้อยนะ
แม่นๆ ก็เลย โอ้ มีหมวกนำบ่นะ
แม่น มีหมวก
เออ ส่วนนี้มีหมวก โอ้ อุ่นดอกบัดนี้ จินดาเนาะ
ว่าสิเอามีหมวกหมด เพราะว่าย่านว่าอยากติดติ่งหั้นนะ มันจึงซ้อนได้หั้นเด้ ตัวนี้เอาซบเลย เอาติดติ่งตัวหนึ่ง แล้วก็มีหมวกตัวหนึ่ง รวมหมดนี่ก็พอดี 1,100 พอดีออกกันกับเอื้อยเพิ่นคนละ 500
<laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ที่เมตตาอันน้องจินดาเนาะ แล้วก็เมตตาพวกเฮาหั้นแหละ
ที่อยากให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ เฮาก็ดีใจหลายเนาะ
แม่น
ท่านใดอยากให้เฮาช่วยเหลือแบบใดก็ต้องการแบบใดเนาะ ก็บอกเฮาได้เนาะ เฮาจัดหาให้เนาะพี่เนี่ย ถ้าเฮาหาได้เฮาก็จัดให้เลย
เพราะว่าอันชุดก่อนเฮืองก็เอาตอนนั้นมันยังฮ้อนเนาะ เฮาก็เอาชุดอันเด็กน้อยมาให้ชุดก่อนนะคะ งามอีหลี ใช้ผ้างามเนาะ อันนี้ก็งาม มักสีมัน อยากได้ให้ไอ้แบงค์แบบนี้นะ ชุดใหญ่ๆ มันบ่มี เราอ้วนแฮง เราต้องแบบระดับผู้ใหญ่
อันนี้เฮาสิมาช่วยเหลือครอบครัวของบ่าวจอยเนาะ นี่ส่วนนี้ และบางเทื่อเนาะ ไก่ให้แม่ไปสืบ แม่เตียงไปสืบอยู่บ้านห้วยปังเนาะ หรือว่าอยู่บ้านเจมาลาพี่น้อง หมู่บ้านเดียวกันนะ ให้เพิ่นไปสืบเบิ่งเนาะ แบบมีคนแบบขาดแคลนข้าวกินเนาะพี่น้อง แล้วก็อยู่กับหลาน ແລ້ວກະ
ເຄື່ອງກັນໜາວກໍເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນນຳ.
ແລ້ວກໍຊິເວົ້າຕົງໆໝ່ອງນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄກ່ໃຫ້ແມ່ໄປສືບນະ ໃຫ້ຍ່າເຈົ້າໄປສືບເດີ. ລູກສາວກັບລູກເຂີຍລາວນະຕິດຄຸກ. ເວົ້າຕົງໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕິດຄຸກຍ້ອນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບ ກໍຍ້ອນແບບຢາກໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳມາລ້ຽງມາເກືອລູກຄອບຄົວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີ້ນລົນນະທຸກຢ່າງ.
ແມ່ນ ແຕ່ຊີວິດອັນຄົນເຮົາເນາະ ມັນກະ
ແມ່ນ
ບາງເທື່ອມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດແບບ ແມ່ນ ສ່ຳກັນສະເໝີໄປຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ກໍບໍ່ຕິໃຜດອກ.
ບໍ່ຕິໃຜພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນແບບຄະດີແບບທີ່ຮ້າຍແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບຄະດີແບບວ່າຫາເງິນຫາຄຳນີ້ແຫຼະ ມັນກະເວົ້າງ່າຍໆຄື ກະຊິບໍ່ຖືກຕ້ອງແດ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກະເພິ່ນຈຶ່ງເອົາໄປຢູ່ຄຸກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ສິ່ງທີ່ສຳຄັນກໍຄືວ່າເພິ່ນຕ້ອງການ ເພິ່ນຕ້ອງການເງິນເນາະ ມາລ້ຽງມາເກືອຄອບຄົວ. ໄກ່ກໍເລີຍໃຫ້ແມ່ໄປສືບ ໃຫ້ແມ່ຕຽງໄປສືບພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຮ້ອງຂໍມາຢູ່ໄດ໋ ຫາກບໍ່ມີຜູ້ໃດໄປຖ່າຍເນາະ ກໍເລີຍແບບ ເຮົາກໍສົງສານນະ ກໍບ້ານກໍບໍ່ໄກນຳ ເຮົາກໍຊິ ບາງເທື່ອກໍຊິຖືໂອກາດໄປເລີຍຫັ້ນນະ ເທື່ອດຽວແບບ
ແມ່ນ ໄປເລີຍກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາກໍເທີໄດ້ເມືອແລ້ວເດ້. ໄປເລີຍ. ເອົາຖົງໃສ່ ດຽວຊິລືມເອົາມາໄວ້ຢູ່ລົດເລີຍເນາະ. ໄວ້ຢູ່ລົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກີບຂ້ອຍກໍຢູ່ລົດ ກໍຍັງບໍ່ລົງມັນນະ.
ເກີບບໍ່ໄກ ຢູ່ລົດພຸ້ນ.
ເອົາໄວ້ຢູ່ຮ້ານກໍບໍ່ມີຜູ້ໃດຊື້ພີ່ນ້ອງ.
ຊື້ຢູ່ດົນໆ ມັນຫາກດົນນະ. ເຂົາຈັບແລ້ວເຂົາກໍຕື່ມລາຄາເນາະ.
ມັນແພງ.
ເກີບກີບທຳມະດາກໍ 2000. ໃສ່ນຳກັນກໍໄດ້ ເກີບມັນກໍບໍ່ໄດ້ເປື້ອນ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຊື້ກັນແລ້ວ ຄັນຂ້ອຍຊື້ເອງນະ. ເຈົ້າຊື້ໃຫ້ຂ້ອຍຍັງເອົານະ. <laughs> ເງິນເມຍນີ້ເດ້.
ໂອ້ ເປັນເງິນເມຍແຫຼະ ຢາກຊື້ໝົດ ເປັນເງິນຕົວເອງ ເຮີ ບໍ່ຊື້ໄດ້. ເວົ້າຫຍອກເດີພີ່ນ້ອງ.
ເວົ້າຫຍອກ ໃສ່ນຳກັນ ຫານຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ເລື່ອງກໍຍັງຂໍນຳບ່າວໄກ່ຢູ່ ບາງເທື່ອເງິນບໍ່ຊິພໍຊື້ເຄື່ອງ.
ໃສ່ນຳກັນ ຫານຳກັນ.
ໃຫ້ລອງລືມເອົາເມືອໄວ້ເລີຍ ໄວ້ຢູ່ລົດເລີຍ. ບັດເມືອແຫຼະ ຢາກເມືອຍາມໃດກໍໄດ້ ມັນກໍງ່າຍ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄກ່ກໍຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ດາວເຮືອງຂາຍດິບຂາຍດີ ເທນ້ຳເທທ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສາທຸ.
ເພິ່ນມີນ້ຳໃຈເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອນຳກັນເນາະ. ຄືເອື້ອຍເພິ່ນນະໃຫ້ມາຊື້ເກີບເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຈາະຈົງວ່າຊິໃຫ້ຊື້ຊຸດກັນໜອກກັນໜາວດອກ. ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ເກີບ ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນຄລິບສາວນາງ ນ້ອງຈິນດາລາວບໍ່ໃສ່ເກີບ ລາວຍ່າງມາຫາບ່າວຕຽງເນາະ ຍ່າງມາບໍ່ໃສ່ເກີບ ແລ້ວລະໂອນມາແລ້ວເດ້ ໂອນມາແລ້ວຈັ່ງບອກ.
ເອີ.
โอนมาแล้วจึงบอก
<laughs> โอนมา 500.
ขอบใຈเอื้อยหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ที่มีเมตตาอันกับน้องจินดาเนาะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนำเนาะ ที่เข้ามาเบิ่ง หรือว่าเข้ามาเเป็นกำลังใจให้ดาวเรือง แล้วก็บ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ເພາະວ່າ
ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ.
ເພິ່ນໄດ້ເລກບັນຊີໄກ່ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຄີຍໂອນມາຊ່ວຍເຫຼືອຫຼາຍເທື່ອຫຼາຍຄົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຊ່ວຍຫຼາຍໆເທື່ອໄດ໋ເອື້ອຍ. ເອື້ອຍອັນເຕົ້າອ້ວນ ຕັ້ງຊື່ໃຫ້ເພິ່ນ.
ຕັ້ງຊື່ໃຫ້ອ້າຍແບັງເນາະ. ຕັ້ງຊື່ໃຫ້ແບັງເຕົ້າອ້ວນ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດຢາກອຸດໜູນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຫຼືວ່າສະໜັບສະໜູນຜ່ານໃດກະຕ້ອງການໄດ້ເນາະ ສັ່ງໄດ້ ເລືອກໄດ້. ຖ້າເຮົາບໍ່ມີເນາະ ເຮົາກໍໄປຫາໃຫ້ໄດ້ເນາະ. ຖ້າເຮົາຫາສຸດຄວາມສາມາດເຮົາພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າເຮົາຫາບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍຊິແຈ້ງເນາະ ລູກຄ້າ ຫຼືວ່າທ່ານຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ. ແຕ່ເຮົາກໍຊິຫາສຸດຄວາມສາມາດພຸ້ນແຫຼະ. ດາວເຮືອງນີ້ເປັນຄົນໃຈດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າດີກັບໄກ່ແບບນີ້ ຫຼືວ່າດີກັບທຸກຄົນຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຫຼືວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ເວົ້າດີກວ່າກັບອັນນະ ອະດີດເພິ່ນນະ ຈະວ່າດີແບບນີ້ ຫຼືວ່າບໍ່ດີສ່ຳນີ້ເພິ່ນວ່າ.
ນັ້ນນະ ຫາເລື່ອງຫາເຮົາໃສ່ຜົວອີກບາດນີ້ ດຽວກໍພໍ້
ບໍ່
ດຽວພໍ້ມັດ
<laughs>
ເຂົາແຂວ.
ยังไง ยังไงก็ปัจจุบันก็ต้องสำคัญกว่าอดีตแล้ว
ເອົາຫຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ນ້ຳຕາຕົກແລ້ວໄດ໋ເພິ່ນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs>
ເດັກນ້ອຍກໍຍັງບໍ່ປານ.
ເອົາໄປ.
ເອົາ ມີເມັນໜຶ່ງເດ້ມາຄອມເມັນເຮີ້ຍ ອັນ ຕໍ່ໄປຊິວ່າ
ອັນຫຍັງ?
ເປັນໜຶ່ງມາຄອມເມັນ.
ເອີ ຊິອອກນອກ.
ດາວເຮືອງນະ ໄດ້ລູກເພີ່ມອີກຄົນໜຶ່ງ.
ເຂົາເຈົ້າກໍເລີ່ມປິດຮ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຂີ້ຝຸ່ນເລີຍໃນແວ່ນເຈົ້ານີ້ ຂີ້ຝຸ່ນໃນແວ່ນນີ້.
ເກີບກໍບໍ່ໄດ້ເຊັດຊ້ຳ ເພາະມັນກໍໄດ້ຄາຢູ່ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ວົນ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ມັດຜົມຂຶ້ນເຮີ້ຍ?
ຮະ?
ຄືບໍ່ມັດຜົມຂຶ້ນ?
ມັນໝົດມັດ ມັນເຈັບ.
ມັດຜົມຂຶ້ນນະ ຄືເດັກນ້ອຍ.
ມັນເຈັບໃນເຫງົາຫົວນີ້ເດ້ ອັນນີ້ມັນແບບມັນສະບາຍຫັ້ນນະ. ມັນເປັນນຳຫົວບໍ່ໄດ້ສະບໍ່ເນາະ?
ຂ້ອຍສະໃນມື້ຄືນນີ້ໜາວເນາະ ແຕ່ສະຜົມກ່ອນເນາະ ທຳໃຈກ່ອນ ຄືແບບວ່າອາບນ້ຳນັ້ນ 3 ນາທີເນາະ ແຕ່ທຳໃຈນະ 3 ຊົ່ວໂມງ.
ຮອດຢູ່ເຮີ້ຍ ເຮົາອາບນ້ຳ 3 ນາທີ
ກວ່າແລ້ວ.
ເຫັນໄອ້ແບັງຢູ່ລູກ ເຫັນໄອ້ແບັງຢູ່.
ນ້ອງໄຂ່ຕຸນບໍ່?
ບໍ່ ລູກສາວຕຸ້ຍ.
ເນາະ
ຄືນາງມິ້ນ. ຄືມິ້ນ ງາມເບິດເດ້ ເຮືອນເຂົານະງາມເບິດທຸກຄົນ. ພໍ່ແມ່ລູກງາມເບິດ. ຊິຊື້ຫຍັງກິນພີ່ນ້ອງ ມື້ແລງນີ້ນະ ເມື່ອຍນຳອາຫານການກິນເດ້.
ພີ່ນ້ອງມັນມັກກິນແບບໃດນັ້ນ ຄອມເມັນໃຫ້ຟັງແດ່ດູ. ອາຫານທີ່ພີ່ນ້ອງມັກ.
ພໍດາວເຮືອງໄດ້ນຳມາເຮັດ.
ເອີ ພໍເຮົາຊິໄດ້ແບບ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງວະ ໄດ້ເລືອກແດ່ເນາະ. ເອີ ໄດ້ມີຕົວເລືອກຫັ້ນນະ.
ແມ່ນລະພີ່ນ້ອງ.
ລອງເທົ້າສວຍໆ ຫຼືວ່າເກີບງາມໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັດໄປ ສາຍເປພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດມັກເປ ຈັດໄປເລີຍ ນີ້ ເກີບຜູ້ຍິງ ເກີບຜູ້ສາວ ສ່ຳນອກສ່ຳນ້ອຍ ເກີບຜູ້ໃຫຍ່ ໄປວຽກໄປການເນາະ ທຳງານທະນາຄານເນາະ ຫຼືວ່າເກີບດຸມຂອງເດັກນ້ອຍກໍມີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ແພງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ 400-500 ນະພີ່ນ້ອງ. ຄູ່ແພງກໍມີຢູ່ ພັນປາຍພີ່ນ້ອງ ຄູ່ນີ້ເນາະ. ຄູ່ນີ້ 600 ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນນີ້ເສື້ອສຸພາບນີ້ຄູ່ 850 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກາແຂ ຫຼືວ່າໄກ່ເວົ້າມົ້ວບໍ່ວະ ຈຳລາຄາກໍເກືອບໄດ້ຢູ່ເດ້ ຫາກຍັງບໍ່ໄດ້ 850 ເວີຍ ນະ ເອົາຖືກພີ່ນ້ອງ.
ສີຂາວນະຖືກກວ່າ ມັນຊິມີສີຂາວຄ້າຍຄືກັນນີ້ແຫຼະ.
ຮະ?
ມັນມີສີຂາວຄ້າຍຄືກັນ 650.
ໃສ?
ຢູ່ຫຼັງພຸ້ນ ອາດິດາສຢູ່ຫຼັງ.
ອາດິດາສບໍ່?
ຄ້າຍກັນນີ້ຈ້າ.
ໃສວະ? ຄູ່ນີ້ງາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍັງໄນກີ້. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍສົມມາພາຄວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຸກສະບາຍດີ ສຸກກາຍສຸກໃຈ. ຂໍໃຫ້ສິ່ງສັກສິດປົກປັກຮັກສາຄຸ້ມຄອງທຸກທ່ານເນາະ. ມັ່ງມີສີສຸກ ເງິນທອງ ລ່ຳລວຍເມືອໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຫຍັງທຳຫຍັງກໍຂໍຈະເລີນກ້າວໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ
ຢູ່ດີມີແຮງກັນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສຸດທ້າຍກໍຂອບໃຈເອື້ອຍເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.